เอาลองออสออส
อ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกับฉลามชลนะ
ครับผม
อ่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วย เข็มขัดแชมป์เส้นที่เท่าไหร่แล้วครับน้อง
ก็ถ้าไม่นับภูทรก็เส้นเดียวครับ
ฮะ
เส้นแรกแต่ถ้านับภูทรก็สิบกว่า
ถ้ารวม
ถ้า
ครับ
สิบกว่า
ถ้าเวทีมาตรฐานถ้าเวทีเวทีมาตรฐานเส้นแรกในชีวิต
ครับ ครับ ใช่ครับเส้นแรกครับ
แต่ถ้าเกิดภูทรก็สิบกว่า
ครับสิบกว่า
สิบกว่าเส้นเลยเหรอ
ทุกน้ำหนักเลยเนี่ยนะ
โอ้โหนี่นี่กวาดมาแทบจากทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
แล้วเกมการชกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็
วันนี้วันนี้วันนี้มัน
ก็ ตกใจครับ ยกแรกยกสองเขาใหญ่ครับ
ตกใจ ตกใจเรื่องเขาใหญ่เรื่องอื่นมีไหม
เขาใหญ่ครับ แล้วก็พอยกไปยกสามมั่นใจครับ มั่นใจว่าเร็วกว่าครับ
โอ้ โอ้มั่นใจว่าเร็วกว่าเราตัวเล็กนิดเดียวเราขึ้นคอเขาโหนมาตีโหนมาตีเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้โหเรา
ดูข้างหลัง
กำลังหนีเหลือเฟือไหมห้ายกนี่วันนี้
ก็เขา
มาเลือกหมดไหม
หมดครับเขาใหญ่มากครับ
หมดยกไหน
ตามปลดปลายยกสี่ครับนิดหน่อยครับ
อ๋อปลายยกสี่นะ
เพราะความใหญ่เลยที่
แต่ก็คือได้ใช่ครับ
ที่ทำให้เราอึดอัดแต่
โอ้
ใช่ความ
ว่า
โหฮึดฮึดได้ด้วย
ใหญ่ครับ เขาหนักครับเขาหนัก
เห็นอาวุธหมดเลย
เห็นเห็นครับ เห็น
ใช่ไหม
เห็นครับ
ผู้ชกน่าน่ากลัวตรงตรงไหนนอกจากความใหญ่
ก็เขาเดินเร็วครับ
มีมีไหม
ก็ไม่อย่างอื่นไม่มีครับ
ไม่มีมีหมัดไหมโดนหมัดโดนอะไรเขาไหม
ไม่ไม่ไม่ตกใจครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่ค่อยกลัวมวยหมัดอยู่แล้วครับ
โอ้ เออโอ้วันนี้ วันนี้โชว์ถือว่าโชว์ฟอร์มได้สวยงามมากเลยเออ
ครับผมครับ
แก้ลูกเขามาดีนะอ่ารัดรัดอ่าหมุนตีแล้วใช้สุด
ครับผมก็รัดครับ
วันนี้พอใจฟอร์มการชกของเรามากน้อยแค่ไหน
ยอด
พอใจครับ พอใจนิดหน่อยครับ พอใจก็พอใจอยู่ครับ
พอใจอยู่มีจุดไหนที่เราคิดว่าเราเราต้องไปแก้ไขเราไหมมีไหม
ก็ มีครับก็ซ้อมให้หนักกว่านี้ครับลมหายใจจะได้ดีกว่านี้หน่อยครับ
มีจุดไหน อ๋อ แล้วบอกหายใจยังไม่ดีเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือเขาใหญ่ก็ไม่รู้ครับ
เอาก่อนชกนี่พี่สามารถอ่าได้ได้บอกอะไรบ้างไหม
ก็
ยอดมวยไทยอ่ะ
ผมมาเขาก็บอกว่าอย่ายอมครับ อย่ายอมสู้เต็มที่ครับเอาแพ้ชนะไม่ไม่เป็นไรครับต่อสู้เต็มที่ครับ
โอ้ หมอมี มีมีมีสองคำแค่นี้คืออย่ายอม
ครับผมอย่ายอมครับ
โอ้โห นี่คือพี่มาศนะยอดมวยเราเราซ้อม
น้องชายถามประเด็นนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวนะครับ เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเหมือนอยากจะเจอกับด่วน
ครับผม
นะครับ เป็นยังไงตอนนี้ถือว่าพร้อมที่จะเจอกับด่วน 99 ยัง
ก็พร้อมครับเพราะไม่รู้ว่ามันจะต่อยกับใครเหมือนกันครับ
ครับ น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ที่เราคิดว่า
ก็ร้อยร้อยสามครับ
ถ้าเจอกับด่วน 99
จะต่อให้ปอนด์ปอนด์สองปอนด์ครับ
อ่า
ร้อยสาม
น้ำหนักต่ำสุดของฉลามชลเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อยสามร้อยสี่ ร้อยสามครับร้อยร้อยร้อยสองร้อยสามร้อยสาม
ร้อยสองร้อยสามก็ยังได้อยู่นะครับ ก็ถ้าโปรโมเตอร์ประกบก็พร้อม
พร้อมครับ
พร้อม
พร้อมสู้เต็มที่ครับ ไม่รู้แพ้ชนะก็สู้เต็มที่แน่นอนครับ
พิกัดเท่าไหร่อ่าด่วนด่วนเก้าเก้าด่วนเก้าฮะ
อ่า
เป็นแชมป์เป็นแชมป์เป็นแชมป์อะไรอยู่วะแชมป์ทูปะ
แชมป์ทูแชมป์ทู
แชมป์ทู
อันนี้แชมป์ราชดำเนิน
แล้วอ่าด่วนเก้าแชมป์ทูรุ่นไหนนะออส
ร้อยห้าเหมือนกัน
เราเราพร้อมเราพร้อมที่จะล้มแชมป์ไหมเอ้า
พร้อมครับ พร้อมครับ
โอ้โห พร้อมที่จะล้มแชมป์ไหมเหรอ
พร้อมครับ
โอ้เอาเอาเอาฉลามพลอยากจะขอบคุณใครบ้างเนี่ยเอา
ก็ขอบคุณคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานสามารถพยัคฆ์ยุนครับ
เออ
ขอบคุณมือเป้าทิ้งตัวแล้วก็หัวหน้าคณะอ่าพี่ชายครับพี่ท่าไม้ครับ
ครับ อ่า
โอเคครับ
น้องอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยอายุเท่าไหร่นะ
สิบแปดปีครับ
ครับ
สิบแปดปีเรียนชั้นไหนแล้วเนี่ยเรียนเรียนชั้นไหน
ก็ ตอนนี้มหกครับถ้าแต่ผมเรียนกศนอยู่ครับ
อ่า อยู่ชลบุรีเนาะ
ก็
อยู่อยู่กรุงเทพเนี่ยครับ
เอ้าเขาเกิดที่กรุงเทพเหรอ
ไม่ครับ ย้ายซื้อมานี่ก็เรียนนี่ครับ
อ๋อ เอาอาชีพเท่าไหร่วันนี้มีไหม
ก็ยิน
ยังยังไม่ทราบเหมือนกันครับแต่แต่มีแน่นอนครับ
แต่มีแน่นอนเนาะ
มีแน่นอน
เอาล่ะครับผมอ่ายินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยครับ
โอเคครับยินดีกับชัยชนะด้วยครับ